สวัสดีครับ มามาแล้วครับ สินค้าขายดี สินค้าที่ต้องแนะนำครับ ใครที่กำลังมองหากางเกงครับ สวยๆนะครับ สินค้าที่เราคัดมาแล้วนะครับ คัดมาแล้ว สินค้าไม่มีตำหนินะครับ สินค้าเราคัดเองกับมือนะครับ สินค้าขายง่าย ๆ ครับ ตัวนี้ขายง่าย ๆ ขายได้ทุกตลาดครับ ตลาดเช้าตลาดเย็นได้หมดนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ชายหญิงได้ นะครับเนี่ยสวยๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับนี่ นี่ ทรงแบบนี้ก็มีครับ ทรงคาโก้ทรงผ้าคอตตอนผ้าลินินผ้าฝ้ายได้หมดครับนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับสวยๆอย่างนี้เลย เราคัดมาเรียบร้อยนะครับ สินค้า พร้อมขายได้เลยนะครับ ขาบานทรงคาโก้อย่างนี้สวยๆอย่างนี้ครับ ทุกอย่างเป็นหัวผ้าเป็นเกรด A เลยนะครับ หัวผ้าเกรด A ที่เราคัดมาเองนะครับ ทุกอย่างเราคัดมาสวยๆอย่างนี้นะครับ แนะนำครับ แนะนำใครที่อยากขายกางเกงอยู่นะขายกางเกงอยู่นี่ต้องจัดแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เราคัดมาให้เรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อยไม่มีความเสี่ยงอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่ผ้าฝ้ายขาบานๆนี่ก็สวย นี่เราคัดมาอย่างนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แนะนำครับแนะนำเลยครับใครที่กำลัง เริ่มต้นธุรกิจหรือว่าเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับนี่แนะนำเลยสินค้าตัวนี้ สวยๆทุกตัวหัวผ้าล้วนๆนะครับ สไตล์นี้ก็จะ product นี้ก็จะรวม รวมคาโก้ รวมขาบาน รวมชายหญิงครับ ชายชายได้หญิงได้นะครับ นี่สวยๆมีไซส์ใหญ่ก็เยอะนะครับเนี่ยมีไซส์ใหญ่เยอะเลย หกสามหกสามแปดสี่สิบ มีเยอะนี่สวยคาโก้ทรงขาจ้ำนี่ก็สวย ทุกอย่างเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อย สินค้า พร้อมส่งนะครับ สินค้าพร้อมส่ง อย่างนี้เลย สวยๆลายๆนี่สวยๆเนี่ยครับเนี่ยมีแบรนด์เยอะครับนี่ของล็อบ อย่างนี้มีแบรนด์ล็อบแบรนด์ล็อบเนี่ย นี่พาลินินนี่พาลินิน สวยๆอย่างเลยเนี่ยผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายบางตัวเราก็ไป จัด จับราคานะครับ เพราะว่าผ้าฝ้ายมันแพงอยู่แล้วครับผมเนี่ยเราก็ขายราคาส่งเท่ากันหมดทุกตัวทุกอย่างนะครับ สวยทุกตัว ทุกอย่างเราคัดมาเรียบร้อยนะครับ คัดมาเรียบร้อย สินค้าพร้อมเสิร์ฟนะครับ สินค้าพร้อมเสิร์ฟ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เนี่ยทรงขาบานก็เยอะ ทรงขาบานก็เยอะ อ่ะดูกันไปเนี่ยทรงคาโก้ ขาจ้ำคาโก้ เอวยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ทางร้านก็จะรวมๆไซส์ให้ครับรวมๆไซส์ให้ สวยๆแบบนี้นะครับนี่ สีส้มปิดก็สวย ขายดีแน่นอนครับตลาดเช้าตลาดเย็นได้หมดครับนี่สีส้มคาโก้กำลังขายดี นี่แบรนด์โอเนวี่ครับแบรนด์โอเนวี่เนี่ยแบรนด์นี้ก็ขายแบรนด์นี้ก็ดังแบรนด์ของอเมริกา ตัวนี้จะเป็นงานของอเมริกาครับงาน USA นะครับงาน USA งาน USA ก็จะได้แบรนด์เยอะนะครับได้แบรนด์เยอะได้ คุณภาพผ้าได้คุณภาพผ้าได้แบรนด์เยอะได้ไซส์ใหญ่นะครับได้ไซส์ใหญ่ ติดแบรนด์เยอะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวอย่างอีกสักมัดหนึ่งนะครับ ผ้าฝ้ายครับผ้าฝ้าย สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยโอเคครับตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับเป็นแฟชั่นเอวยืดงาน USA รวมชายหญิงนะครับ product นี้เป็น product ที่ขายดีมากๆครับขายได้ทุกตลาดตลาดเช้าตลาดเย็นได้หมดนะครับสินค้ามีพร้อมส่งให้ทุกประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ